เรียกได้ว่าหลายคนคงรู้จักกับนักแสดงสาวรุ้งลาวัลย์ผู้รับบทสาวใช้ ใครจะรู้ว่าจริงๆแล้วรวยไม่ธรรมดา เชื่อว่าหลายท่านคงจะรู้จักและยังจำหน้ากันได้สำหรับนักแสดงสาวอารมณ์ดีอย่างรุ้งลาวัลย์เจ้าของตำนานหนูหิ่นอินเตอร์ ที่ใครเห็นเป็นต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเหมือนเป๊ะมากๆ จนนึกว่าหลุดออกมาจากหนังสือการ์ตูนเลยทีเดียว และถึงแม้ว่าเรามักจะเห็นเธอเล่นละครรับบทเป็นคนใช้ในบ้านคุณหญิงคุณนาย แต่ในชีวิตจริงของเธอนั้นเรียกได้ว่าเป็นคุณนายเลยล่ะค่ะ และเรียกได้ว่าเป็นคนที่แจกรอยยิ้มให้กับแฟนคลับมานานสำหรับเธอคนนี้ เธออยู่ในวงการบันเทิงมา แต่ในชีวิตจริงของเธอนั้นไม่ธรรมดา และการ์ตูนเรื่องนี้ก็ได้ทำออกมาในรูปแบบของภาพยนตร์อีกด้วยค่ะ เป็นการเล่าเรื่องของหนูหิ่นที่เดินทางมาจากโนนหินแห่เข้ามาทำงานในกรุงเทพ ในบทของภาพยนตร์ได้สาวคนนี้มารับบท คือสาวรุ้ง รุ้งลาวัลย์ โดยนับตั้งแต่เรื่องหนูหิ่นเดอะมูฟวี่เราก็จะได้เห็นสาวรุ้งในบทบาทของคนใช้มาโดยตลอด และเรื่องล่าสุดที่เธอรับบทบาทคนใช้ คือเรื่องสุภาพบุรุษสุดซอย โดยเรื่องนี้มีคนติดตามเธอเยอะมากๆ และละครก็ได้รับกระแสตอบรับดีมากๆด้วย ต้องยกนิ้วให้กับความเก่งและความสามารถของสาวรุ้งเลยทีเดียวค่ะ และหากได้ติดตามในอินสตาแกรมของสาวคนนี้ เราจะได้เห็นในมุมมองที่แตกต่างจากการแสดง เพราะว่าในอินสตาแกรมเธอสวยและรวยมากๆ เรียกได้ว่าไม่น่าเชื่อเลยล่ะค่ะ ซึ่งจากในทีวีเป็นอย่างมาก ว่าสาวคนนี้จะได้รับบทคนรับใช้ เพราะดูหรูหราและดูแพงมากๆเลย ในแต่ละภาพของเธอ โดยกิจกรรมยามว่างของสาวรุ้งนั้นก็คือการเล่นขับเครื่องบินนั่นเองค่ะ เราจะได้เห็นเธอลงคลิปวิดีโอในการขับเครื่องบินส่วนตัวอย่างเสมอ